เรื่องของการให้ทาน เป็นสิ่งที่ พระเจ้า แสดงว่าเป็นบุญเป็นกุศล ให้ผลความสุขความเจริญ แก่ผู้รับและผู้ให้ ผู้รับก็ดีใจ ผู้ให้ก็ใจดี แต่ว่ายังมีระดับ ของการให้ ผู้ให้ของดีก็ได้รับของดี ผู้ให้ของเลิศรับของเลิศ ให้ของประเสริฐรับของประเสริฐ ดังนั้น การ ถวายพุทธรูปก็ดี ถวายอัครสาวกก็ดี ผู้งานสารบุตร ถวายรูปพระสงฆ์ต่างๆก็ดี ก็เป็นส่วนที่ ผู้รับนั้น ได้นำอีสานไว้ เป็น เครื่องสักการบูชา ซึ่งเรียกว่าในโลกนี้ เรื่องรูปเคารพนั้น ในด้านของ เป็น ปุถุชนนั้น ไม่ไม่มาก แล้วก็ไม่แพร่หลาย แต่ว่าโลกของศาสนานั้น ที่เป็น ศาสนาอื่นก็ตาม ไม่ว่าศาสนาพุทธนี้ มีการนิยมสร้างรูปเคารพไว้บูชา เขาบอกเลยว่า นอกจากเรื่องของ เป็นรูปเคารพแล้ว สำคัญก็ต้อง เข้าใจในเรื่องของ คุณธรรมของท่าน ที่เป็นรูปเคารพนี้ เรื่อง อัครสาวกนั้น แสดงว่า ได้แต่ของบารมี แก่กล้ามา มากกว่าสาวกธรรมดา จึงขึ้นมาถึงระดับ เป็นสาวกพระเจ้า แม้จะบวชไม่นานก็ตาม แต่พระเจ้าทรงทราบว่า อันนั้นสองนี้ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานี้ ได้บำเพ็ญบารมี เพื่อความเป็นพระสาวกนี้ มาหลายภพหลายชาติแล้ว เพื่อในศาสนา ของท่านโคดม เพียงพระเจ้าได้เห็น เป็นผู้ที่มาทีหลัง แต่ว่า ท่านแรงไม่ทราบว่า เนี่ยสาวกสาวกมาถึงแล้ว ท่านแรงว่า เรื่องของการ ขึ้นสู่ระดับสูง จะเป็นเรื่องฐานะ สุขภาพที่ยากก็ตาม ต้องมีการสั่งสม ต่อเนื่องมา นั้น เมื่อเราเข้าใจแล้วถึงว่า ทุกครั้งทำความดี ที่บอกตอนนั้น จะค่อยสั่งสมต่อเนื่อง ยกระดับจิตใจเรา สูงขึ้นทุกวัน ทุกเดือนทุกปีทุกชาติทุกชาติ ไม่ได้หวังเลยว่า เราจะให้ พระ Watanatham ขึ้นมาทุกเดือนทุกที ที่ไม่เรียกวัฒนา ด้วยในเราคนรักเตรัตนตรัย และ Watanatham นี้ จึง ให้เป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยท่านทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์โรคโรคภัย อันตรายนานาประการ เพื่อประสบความสุขสำราญด้วย เป็นพระพรชัย มีอายุวันนะสุขภละ รังกังปฏิภาณ สารอันสารบัตร ปรารถนาให้เกิดผลด้วยดี โดยทุกการทุกท่านทุกคนเด้อ ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอกปติ อิติตังวติตังโตมังกิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา ทันโตปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วะ อายุ อา โก อา นา วะ วะ โย นุ เอ โย วะ อา เร โม อานา ยะ อา อา โร อา มาหงจามานา
วินิวิลสา วุทันตัง ปิเมขลังอุทิตโก รัตเส มารัง นา นา ทิตัง ภวินิ เท วา มุนิโต ตันเตชะสะ ภวตุเต ชยมังคลานิ ราธิเล ภววิโย จิตสัพพรังเต โก ลัมปนา รวะตมะธรรมสัจยา อัน ขันติสุตังภวิธินา ทิ วามุนิโต ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาราชิลิงขจวรังอธิมาต ภูตังตาวันทิกาธรรมสเนวสุตานุนันตังเมตังตุเสภวิธินา ทิ วา มุนิโต ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ อิตตัสสมณิหัตสุตานุนันตัง ตาวันติโยชนะวะตังปุริมา ลวันตังอิติปิสังฆตมโน ทิวามุนิโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตตมุตตังวิวัตังวิริยาจิตตายตุ Watanatham เชสันเตนะโส วิธินา ทิ วามุนิโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายปฏิสัจจมวาทะเกตุ วาทาพิโรจิต อธิอันตภูตังปัญญาปฏิปัสสิโต จิตวามุนิโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังค ลาหินันโทปะรันตะภุชคังวิพุธังมหิทธิปุตเต
โม นะ
นะเถระภุชเกนะ
มา
ปยันโต
เอ
อิตุ
อา
ปเทสวิธินา
เท
วามุนินโต
นา
ตันเตชะสา
อา
ภวตุเตชยมังคลานิทุกขาปฏิ
เนโก
ภุชเกนะสุทัตตะหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติมิทิปกา
อา
ญาณเทสวิธินา
เท
วามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเนตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาถาโยวาจโนทินาทิเทสารเตมนันติหิตวานะเมหวินาหิตุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิ
โกนาโถหิตายะสัพพปานินัง
โม
เรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสัจยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุภโหโตสุเอตังธัมมจาริสุปตาตินังกา ย
ธัมมัง
วาจา
ธัม
มังปะทังขินังปะทังขินัง
มโน
กัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินา
นิ
วา
เทวานะ อิ ภาวะตุตัง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
พุทโธ ธัมโม สังโฆ